ให้เห็นเลยเนี่ยก็คืออย่างอย่างสมมุตินะครับการปรับปรุงระบบนะครับ เพื่อให้ รับนักศึกษาได้เพิ่มขึ้น นะฮะก็คือมีไอปรับปรุงกระบวนการกลไกรับนักศึกษาได้เพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งที่ปรับปรุงเลยก็คือเราไปปรับปรุงในเรื่องของการไปอะไร road show นะครับ ตรงนี้เราถือว่าไอการปรับปรุงตรงนี้ในส่วนหนึ่งจริงๆเนี่ย เอ่อมันเป็นการปรับปรุงกระบวนการไหม มันก็นิดนึงนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ไปเปลี่ยนไอ้ ระระบบทั้งอันไปปรับแค่ต้นกระบวนก็คือในเรื่องของกระบวนการเริ่มต้น นะฮะตรงนั้นน่ะซึ่งมันจะไม่การันตีฮะว่า ไม่การันตีว่ามันจะได้ผลคือพูดง่ายๆอ่ะแทนที่จะไป road show แล้วได้เด็กเพิ่มขึ้นบางทีมันเด็กลดลงนะเพราะว่า road show แล้วมันไม่ work อ่ะมันกลายเป็นไป สิ่งนี้ฮะกำลังจะเท้าความไปถึงตรงนี้ไงฮะว่าเวลาที่เราจะออกแบบว่าเราจะปรับปรุงกระบวนการไหนเนี่ย มันจะต้องไปทำไอ้เรื่อง root cause analysis นะฮะต้องหาให้ได้ก่อนว่าปัจจัยอะไรบ้างที่จะส่งผลที่ทำให้เด็กเนี่ยนะฮะมาเข้าสมัครเข้าเรียนกับเราเนี่ยเพิ่มขึ้น มีเยอะนะครับ อาจารย์ลองนึกถึงปัจจัยนะครับว่าการที่เด็กจะเลือกเรียนในส่วนของตรงนี้เนี่ย มีปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง อ่ะถ้าเด็กจะเลือกเรียนหลักสูตรเราเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง
สามารถสร้างอาชีพ
หนึ่งตัวเด็ก สองผู้ปกครองสามคนแนะแนวสี่ตัวเรา สี่อันอย่างอย่างตรงนี้นะเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยหนึ่งตัวเด็กก็คือความสนใจเขา นะความสนใจเขายังแตกไปอีกนะได้ข้อมูลเพียงพอไหมหรือได้ข้อมูลไม่เพียงพอ ไอเนี้ยถ้าเรารู้ว่าประเด็นปัญหาเนี่ยมันอาจจะอยู่ตรงนี้เราก็ไปลอง พิสูจน์ไอตัว analysis ตรงนี้ว่ามันจริงหรือเปล่าโดยไปฟังเสียงเด็กส่วนใหญ่ว่าเอ๊ะไอที่เราประชาสัมพันธ์เรื่องหลักสูตรเนี่ยเขารับทราบมากน้อยแค่ไหนถ้าไม่ดีเนี่ยก็ไปจัด road show อะไรเพื่อเพิ่มประชาสัมพันธ์แต่ถ้าเผื่อปรากฏนะครับมันเป็นข้อสองอ่ะผู้ปกครอง โควิดนี่เจอบ่อยนะฮะผู้ปกครองเนี่ยไม่มีฐานะที่จะส่งเด็กมาเรียนมันทำให้จำนวนเด็กลดลงอาจารย์คิดว่า road show แล้วเขาจะมาไหมไม่มาเพราะเงินมันยังไม่มีใช่ไหมอันนี้พึงระวังนะครับว่าบางเรื่องเนี่ยถ้าไม่ทำ root cause analysis แล้วเราไปออกแบบปรับปรุง ไอไอแผนพัฒนาปรับปรุงกระบวนการเนี่ย แล้วเราวิเคราะห์ผิดเนี่ยแผนนี้จะไม่ work เลยนะ นะครับโอเคไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมถึงได้บอกว่าเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะไอ้ systematic thinking เนี่ยนะครับว่าเอ่อมันเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยไปใช้ไอ้ form B เนี่ยได้ work นะครับเพราะถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าโครงการที่เราแก้เนี่ยมันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ มันไปแก้นู่นน่ะเหมือนกับว่า คันที่ศีรษะนะฮะแล้วไปเกาที่หลังอ่ะคนละที่กันเลยนะฮะโอเคนะ